มาไหมพ่อ
เออไหนก็เข้ามา ได้
รถคือแดดใช่ปะ
ขึ้นแถวนี้ละแถวนี้
ไปไล่ ไปกับคน ไป มาละเนี่ยนะ
เออเอ้า <coughs> ลืมมาจากของมา
บดิน
บ่ได้เด้
จก ว่าแต่บ้านงอกมันจกกับว่าควันเบิดนะนะ
โลกโลกโลก
ว่า จกกันไปซ้ำนี่แล้วตึบล้วน แม่งบานดีว่ะ เราจะสูบห่อใส่ ตัวใหญ่เลย มันที่โลโก้ หลายหมูเป็นร้อยเนี่ยเขาใส่ ตามโมงอันหนึ่งแล้วล่ะ ไล่ขึ้นไปขึ้นบนไล่ตอนมาใส่โมงขึ้นจี้ซ้ำรถจะวิ่งรถคุณ แล้วก็ย่ำ เอาได้ เนี่ยข้าม เขานุ่งลงซ้ำนี่แหละ กูปลาตั้มไงวะว่าหนูตามไม่ตายแล้วไปว่ะเดี๋ยวดูสิโจ๊กกันนะ มันจะควันเบิร์ดมันจะโจ๊กไปตึบมันลุกเนี่ยวางก็เออ อืมมันบ่ตาย อุ้ยหลายหมีเพิ่นบ่ไปใหญ่นะ ช่วยว่าไปใหญ่วะ
วันนี้
โอ้ยานก็บ่กินหรอกก็ได้
ทานข้าวตอนเช้านะคะ
ย่างข้าวใหญ่นะ
รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ข้าวใหญ่อยู่
นะคะ ครับ
อืม
เอาคือมีโทรศัพท์แบบนี้
หาน้ำกินซื้อได้
จักเหรอ
<coughs> จะดับเลยเอากินอยู่เด่นมันปุ่มกันบ้า
ไหน
เนาะ
ตันไม้ของเขาไม้ของคู่ ไม่อล่างนะอล่างแห้งนะตัวมันนะ
เอา <coughs> ความหนาวก็ลดลงมาเนาะ
อืม
บอกว่าน้องห้าก็ได้
ลดลดลงเป็นเป็นไข่ให้เลย
ว่ามันก็มันล่างแห้งคนนี้ตายสองตัวตัวนึง
ฮ้อนแล้วเนาะ
อืม
ฮ้อนแล้วเนาะ
ค่อยไปอยากมาไปก็ได้เนาะ
อืม
เสียงเสียงนกบ่
อืม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บด้วย ความจริง ต้นมันปวดนะ โอ้ยเนาะ นอนลงที่ก็ได้มันขึ้นแล้วก็ขึ้นคนสูงเอานอนคอกันตายแล้ว บุกบุกเลยนะ
จังเนาะแมงวันเนาะนายแมงวัน
อืม
นายแมงวันเห็นเนาะ
ฮะ
มามา
ง่ายห่าน
มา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 
มามากำลังกินกำลังกิน
มามามา
กินแล้วได้ทางนี้กินแล้วก็มา
เนาะ รถแต่
เข้าทางไหน
เอามาเอามาเบิ้ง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 
ที่ทางไหนนี่ มันที่ออกไปได้นี่
เนาะเนาะ
อืมอ่า
ทั้งทั้งนอกก็อยากเข้าทั้งในก็อยากออก มามามา
ไปครับไปครับไป
กินเลยไหมมันสิเข้ามานำเลย
มันบ่เข้าหรอกเขาปิดแล้วนี่ยังเนี่ย
หมกหน่อไม้
มาแล้วมาโอ้ยังก็
หมกหน่อไม้
ว่า นั่งนั่งนั่ง เป็นไงตัว
คือเว้ย
ฮะ
คือ
เขาเขาเหลือหั่นล่ะ เขาว่าสิ
ปูตะดนตัวนี้นะ
ฮะ
ปูตะดน
ต้องพูดแล้ว
เอาไส้ตัวไว้ใส่ใส่
เขาเอาสำเร็จมาเลย
โอ้
ทำไมได้ผงปุ๋ยมันน่ะเขาปูสำเร็จมาเลย
ได้ปูนะ โอ้อันนั้น
อ่าทั้งรถเขาเขาซื้อมาเขาเอาลงเลยเขาเอารถเขายกมาได้ เขายกมาขึ้นนะ เขาเอาบรรรถแล้วเขาอุ้มมาเลยนะ
อืม โอ้เอาสำเร็จว่าอยู่
อืม
กันว่าปูกระเบื้องไปกูเห็นกองซ้ายอยู่อ่ะ
เอา ย่างคามันก็คือกันเขาวางผิดป่ะ
มันห่างกับยามันนะ
จะก็ อย่างนี้ออกนะ
อืม
เขาวางผิด เขาวางถือก็แค่บัดนี้ เขาก็ดึกเตือยกขึ้นมานะ แบบว่าตีนมันได้อยู่นะเขาวางกระเบื้องใส่พื้นนะ
อืม
เราทั้งเทิงมาหันห้างมัน <coughs> เฮ็ดเอาฉาบ
เอาสีได้ในครัวมัน
เป็นไงตัวว่าน่าเกลียดปะ
คักอยู่
งมซาบงมซาเอาสิเหรอ
เอ้ยมันสิอันคันปูเป็นละปูเอาโลดดีกว่าสิไปจ้างเขา
เออสองหมื่นหาเองเขาเอาเลย
นี่บ่
เพราะว่าแผ่นใหญ่แพง ปูแผ่นใหญ่เขาแพงเขา
อืม
มันปูยาก
เขามาไล่เบิ่งละสองหมื่น
เขาเอาค่าแรงสองหมื่นหา
นี่
อ่าลังนี่ล่ะปูเบื้องครัวกับมัน
ว่า
แผ่นใหญ่แพงเลย <coughs> มันแผ่นสี่สิบมันน่ะ เป็นไดตัวว่า
ปูกระเบื้องใส่ผสมทุกอย่างเนาะ ว่าหันแบบต่ำๆ
เออเขาเอาเด้อระดับมันหนักพิษประตูของน้ำเด้อ
อืม โอ้อัน เอาแบบบ่ได้ใส่อันนั้นเลยทางในนะ
อืมใส่เห็นไหมประตูเฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ยสั่นเฮ้ยเห็นไหม
เฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดตัวกันน้ำไปเลย
อันนี้ไหมเฮ้ยทั้งนี้ทั้งของน้ำเขาเฮ้ยเลยแล้วเบิ่งไป นี่ทั้งนี้ตัวเปิดเบิ่งนู่นเฮ้ยจังสั่นล่ะ
โอ้โห ใส่คิ้วใส่ดีคือกัน
อืม
มันจังบ่นั้น
แม่น
จังบ่ได้ใส่คู่มันยาม
แม่น
ยามเขา น้ำอาบน้ำมันบ่ไหลออกมา
เออ เขางมเศร้าสั่นละเขาก็ได้ เตือนเริ่มพัฒนาฝีมือละเออ <laughs> เอาพัฒนาไปเรื่อยเนาะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็แล้วพอดีตัว
อืม
เครื่องมือก็ครบอยู่ปาน
งั้นรถไม่ได้เขาซื้อเอาเลยแล้วฮะ มันยังหลายเฮ้ย เห็นไหมลงรถเขาอ่ะบักไงอ่ะ
นั่นก็ปูเบื้อง
เขาซื้ออีกสองอย่างเครื่องมือน่ะ ตัวกระแทกกระเบื้อง แล้วก็ ตัวคัดป้านี่สองตัวตัวที่จะซื้อนี่นะ
สิสิกระแทกมันให้หยัง
เอาย้ำปูนะไม่ต้องเคาะนะกดตื้อเลยนะ
อืม
มันเร็วดีเห็นไหม แล้วกระเบื้องมาแตก อันนี้เคาะกำลังเกิดได้แปะเลยเนี่ย อันนั้นมันเร็วนะมันสั่นตื้อตัวนั้นเข้าเดี๋ยวลงเลย <coughs> อันนี้ก็ปั๊บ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 โอ้ปวดแขนเลย
โอ้มันเป็นคมเนาะกระเบื้องอันนี้
มันคนละอย่างแนวนะ
บ่มัน
เออเบื้องนี่คมได้
คมเนาะ
โอ้
มันบ่คือกระเบื้องธรรมดา
มัน เออแกนี่โตมันบ่ลบให้เด้ตัดตรงเลย
มันบ่ลบเหลี่ยมนะ
เมียน
ซุมนั้นมันสิลบเหลี่ยม
คนละอย่างเนี่ยแต่ว่าถามว่าแข็งว่าโอ้ยสุดยอดเลย แข็ง เบื้องมัน
หากมาแต่สวน
มา
มาหาหิวข้าวกินข้าวกันนะวะ
อืม
เลยโทรหาตัวอยู่เฮือนบ่ซั่น
เขาไปหาโตอยู่
เอาหมกหน่อไม้ไปให้กิน
โตมาอยู่
เขาหามาแต่สวน มองกรีดยาง เขาเลยหมกเมื่อคืน โอ้ยบ่พอสิได้อยู่ดอก ไปก็ ห้าโมงไปก็บัดมาก็พุ่นละบ่
อืม
บ่ายสามบ่ายสองบ่ายสาม
บ่เขาบ่เขาบ่เงียบปานใดนะ เพื่อนเงียบปานใด
เอาน้ำยาเอามันเป็นนี่บ่ต้อง
แล้วอย่างแนวเนาะเดี๋ยวอย่างแนว เขาไม่เก็บหล่องให้เพราะว่าเขาปูแล้วเขาลืมเก็บหล่อง เขาตามเขาเก็บหล่องพร้อมเลยเขาต้องมาเก็บหล่อง
มันปูอันนี้มันบ่
คันเขาปูแล้วทั้งกล้วยบ่เขาเก็บหล่องเลย
อืม
คือปูแล้วคืออย่างเลย
อืม
มันเก็บตอนนี้มันเก็บยาก มันแห้งเลยปูนมันแข็งแต่เป็นบ่แข็งอะไรหรอกแค่เป็นหน้าปูนซื่อๆนะแต่ว่า